เสรีภาพทางวิชาการย่อมได้รับความคุ้มครอง มูลเหตุแห่งญัตตินี้สืบเนื่องมาจากการที่โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน คือพลตรีวินไทยสุวารี ขออภัยที่เอ่ยนาม ได้ประกาศให้หนังสือเรื่องในนามของความมั่นคงภายในการแทรกซึมสังคมของกองทัพไทยคือหนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นหนังสือต้องห้าม ให้มีการระงับการจำหน่าย และมีการประสานให้ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พิจารณาเรื่องการละเมิดข้อบังคับจริยธรรมของมหาวิทยาลัยอย่างร้ายแรง รวมถึงอาจมีความผิดในทางกฎหมายอีกด้วย ขอนำเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาตามข้อบังคับที่ 40 วงเล็บ 1 เรื่องการแทรกแซงเสรีภาพทางวิชาการของทหารไทย ขอผู้รับรองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านประธานที่เคารพ สาเหตุที่ดิฉันหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นญัตติด่วน เนื่องจากเป็นเรื่องของเสรีภาพทางวิชาการของนักวิชาการที่ถูกละเมิด ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 34 บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณา และการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น การจำกัดเสรีภาพดังกล่าวจะกระทำไม่ได้ และเสรีภาพทางวิชาการย่อมได้รับความคุ้มครอง มูลเหตุแห่งญัตตินี้สืบเนื่องมาจากการที่โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน คือพลตรีวินไทยสุวารี ขออภัยที่เอ่ยนาม ได้ประกาศให้หนังสือเรื่องในนามของความมั่นคงภายในการแทรกซึมสังคมของกองทัพไทยคือหนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นหนังสือต้องห้าม ให้มีการระงับการจำหน่าย และมีการประสานให้ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พิจารณาเรื่องการละเมิดข้อบังคับจริยธรรมของมหาวิทยาลัยอย่างร้ายแรง รวมถึงอาจมีความผิดในทางกฎหมายอีกด้วย ข้อเท็จจริงก็คือ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยรองศาสตราจารย์ดร.พวงทองภวัคคพันธ์ขออภัยที่เอ่ยนาม อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นคณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีจบการศึกษามา ได้ทำการศึกษาวิจัย โดยได้รับทุนจาก 3 สถาบันนานาชาติ ได้แก่ IC Yusof Ishak ประเทศสิงคโปร์ Center for Southeast Asian Study มหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่น และ Harvard Yenching Institute มหาลัย Harvard สหรัฐอเมริกา งานวิจัยชิ้นนี้ถูกตีพิมพ์เป็นหนังสือในปี 2022 ชื่อ Infiltrating Society ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในหนังสือที่ดีที่สุดของปี 2022 จากวารสาร Foreign Affairs อันเป็นวารสารวิชาการที่ทรงอิทธิพลทางด้านรัฐศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และยังได้รับคำวิจารณ์เชิงบวกจากนักวิชาการและสื่อมวลชนต่างชาติที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการเมืองไทยทหารและความมั่นคงอีกมากมาย ในเมืองไทยหนังสือเล่มนี้ ได้รับรางวัลงานวิจัยดีเด่นจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและผู้เขียนก็ใช้งานวิจัยชิ้นนี้เพื่อเป็นผลงานในการยื่นขอตำแหน่งศาสตราจารย์โดยได้รับการอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้ว กำลังรอการโปรดเกล้า ด้วยมาตรฐานการวิจัยระดับโลกและการยอมรับโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งของประเทศไทย วิญญูชนย่อมรับรู้ได้ว่า งานวิจัยชิ้นนี้เป็นงานวิจัยที่มีคุณภาพ แต่เหตุใดทางกอรมน จึงออกมาด้อยค่างานวิจัยชิ้นนี้โดยประกาศให้เป็นเอกสารต้องห้าม ระบุถึงขั้นห้ามจำหน่าย ซึ่งถือเป็นการแทรกแซงเสรีภาพทางวิชาการอย่างรุนแรง หากทางกอรมนพบว่า งานวิจัยชิ้นนี้มีจุดบกพร่อง ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงในส่วนใด ก็ควรนำข้อบกพร่องนั้น ออกมาแถลงต่อสาธารณะ รวมถึงการสังสรรค์เสวนากับผู้วิจัย เพื่อหาข้อยุติอันเป็นประโยชน์ต่อแวดวงวิชาการ ขณะนี้ ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในระหว่างการใช้กฎอัยการศึก ที่ทหารจะออกมาเซ็นเซอร์ข่าวสารหรือเอกสารใดๆโดยเฉพาะงานวิจัยที่ผู้วิจัยเป็นนักวิชาการในสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งของประเทศไทยและได้รับทุนวิจัยจากสถาบันการศึกษาชั้นนำของ3ประเทศ การที่ทหารออกมาแสดงท่าทีต่อหนังสือเล่มนี้ โดยการสั่งห้ามการจำหน่าย ถือเป็นการคุกคามเสรีภาพทางวิชาการ ซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 34 ดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว ในขณะนี้เรากำลังเรียกร้องให้มีการปฏิรูปการศึกษา เพื่อสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการอันจะเป็นแนวทางในการแข่งขันกับนานาอารยประเทศได้ เราควรเปิดพรมแดนแห่งความรู้เปิดเสรีภาพทางวิชาการโดยสนับสนุนให้มีการวิจัยที่หลากหลาย เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่สู่การพัฒนาในทุกมิติ ดิฉันจึงขอให้วุฒิสภาส่งข้อกังวลนี้ ไปยังนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของหน่วยงานกอรมน เพื่อยุติท่าทีคุกคามเสรีภาพทางวิชาการ อันจะก่อให้เกิดความหวั่นไหวและตระหนกต่อบทบาทของทหารที่มีต่อเสรีภาพในการแสดงออกทางวิชาการ ซึ่งย่อมส่งผลเสียต่อการปฏิรูปการศึกษาโดยสิ้นเชิง ขอบคุณค่ะ